พระมหากัสสปะ พระสาวกผู้มีความเพียรและเคร่งครัดในศีล พระมหากัสสปะเป็นหนึ่งในพระสาวกผู้มีชื่อเสียงและเป็นที่เคารพในพระพุทธศาสนาท่านเป็นที่รู้จักในฐานะผู้มีความเพียร เคร่งครัดในศีลและเป็นผู้นำการสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งแรกหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพาน ชีวประวัติ พระมหากัสสปะเดิมชื่อปิปผลิมานพเกิดในตระกูลพราหมณ์ที่มั่งคั่งท่านมีความสนใจในธรรมะและการบวชตั้งแต่ยังเยาว์เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาที่กรุงราชคฤห์ท่านได้รับฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าและตัดสินใจบวชเป็นพระสงฆ์ ความเพียรและการปฏิบัติธรรม พระมหากัสสปะมีความเพียรในการปฏิบัติธรรมและเคร่งครัดในศีลอย่างยิ่งท่านเป็นพระที่มีความเข้มแข็งในใจและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคพระพุทธเจ้าได้ยกย่องพระมหากัสสปะให้เป็นผู้มีความเพียรเป็นเลิศในหมู่พระสาวก บทบาทในการสังคายนาพระธรรมวินัย หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานพระมหากัสสปะมีบทบาทสำคัญในการจัดการสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งแรกท่านเป็นผู้นำในการรวบรวมและทบทวนพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นการรักษาและเผยแผ่พระธรรมวินัยให้คงอยู่ตลอดมา การเผยแผ่พระธรรม พระมหากัสสปะเป็นผู้สอนธรรมะที่มีความเข้มแข็งและชัดเจนท่านได้อบรมและสอนธรรมะแก่พระสงฆ์และฆราวาสหลายคนท่านมีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนและเป็นที่เคารพนับถือในหมู่พระสงฆ์ การนิพพาน พระมหากัสสปะได้ดำเนินชีวิตด้วยความเพียรและเคร่งครัดในศีลตลอดชีวิตท่านนิพพานในป่าโดยมีเหล่าพระสาวกและฆราวาสร่วมแสดงความเคารพและแสดงความอาลัย บทสรุป พระมหากัสสปะเป็นตัวอย่างที่ดีของการมีความเพียรและเคร่งครัดในศีลท่านมีบทบาทสำคัญในการรักษาและเผยแผ่พระธรรมคำสอน การสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งแรกหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญที่ทำให้พระธรรมคำสอนยังคงอยู่และส่งต่อมาถึงปัจจุบัน